สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับก็ห่างหายจากการทำคลิปไปประมาณ สาม เดือนเลยเนาะก็ไม่รู้ว่ายังมีใครนะครับ คิดถึงช่องสายฟรีช่องนี้อยู่บ้างหรือเปล่านะ ก็ช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับผมแต่ว่าพอดีมันติดธุระอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะรวมถึงกระทั่งตอนนี้เนี่ยธุระที่ผมพูดถึงเนี่ยก็ยังเคลียร์ไม่จบเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ล่วงเลยมา สาม เดือนแล้วอะผมก็เลยว่าอยากจะหาโอกาสนะครับผมทำคลิปเกมออกมาสักคลิปหนึ่งเนาะซึ่งในรอบนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะ ก็เปิดตัวกันด้วยเกม Ragnarok Idle Adventure แล้วกันนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับก็เปิดให้บริการนะครับผมมาได้ประมาณเกือบ สิบ วันแล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็น่าจะประมาณ สิบ วันแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เพิ่งเปิดให้บริการมาได้ประมาณ เจ็ด วันนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ Killer Mantis เซิร์ฟเวอร์ที่ แปด นะครับผม ก็เอาจริงๆเนี่ยผมว่าเกมนี้มันค่อนข้างเล่นง่ายแล้วก็ประหยัดเวลาชีวิตนะ เนื่องจากว่ามันเป็นเกมแนว idle นะครับผม และจากที่ผมได้ลองเล่นมานะครับผมก็รู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยมันเล่นง่ายนะครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยก็น่าจะถูกใจบรรดาเหล่าสาวกนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบเกม Ragnarok เนาะ ซึ่งผมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เกม Ragnarok มานานมากๆนะครับ ตั้งแต่เข้ามาในสมัย พี ซี เมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วเลยนะครับผม ถ้าเอาภาพการ์ดมาให้ดูเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าถ้าไม่ใช่ patch ใหม่จนเกินไปเนี่ยผมก็น่าจะตอบได้แทบหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาเข้าเรื่องหลักของเรากันดีกว่าเนาะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่ามาเป็นการรีวิวตัวละคร ไอ ดี ของผมแล้วกันนะครับ ที่เล่นแบบสายฟรีมาทั้งหมดเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาประมาณ เจ็ด วันนะครับ มาดูกันว่าสายฟรีแบบผมเนี่ยจะสามารถพัฒนาตัวละครนะครับไปได้ไกลมากน้อยขนาดไหนนะ โอเคนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์แรกที่ผมเล่นนะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่สองเนาะ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ลองไปเล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับมาหนึ่งเซิร์ฟเวอร์แล้วนะ ก็เล่นไปได้ประมาณ สาม วันนะครับ ผมเข้าใจระบบอะไรต่างๆ มากขึ้นเนี่ย ผมก็เลยมาตั้งหลักที่เซิร์ฟเวอร์ใหม่อันนี้นั่นเองนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะสำหรับตอนนี้เนี่ย ไอ ดี ของผมนะครับก็มีเลเวลตัวละครหลักนะครับอยู่ที่เลเวลห้าสิบสี่เนาะสำหรับพลังรวบรวมของ ไอ ดี เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ และผมก็กำลังพยายามอยู่นะครับ ก็คือภายในวันนี้เนี่ยวันที่ เจ็ด ของเกมที่เปิดเนาะ ผมก็อยากจะดันค่าพลังให้มันถึงสักประมาณ หนึ่งแส นหนึ่งหมื่น นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ากำลังรอนะครับลุ้นรับรางวัลนะครับการ์ดเอ็ดการ์ระดับสีทองฟรีอีกสองใบเนาะจากกิจกรรมการลุยด่านนั่นเองนะครับผม แล้วก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยผมวางแผนมาค่อนข้างดีนะ สังเกตนะครับตั้งแต่วันที่สามวันที่ห้าเนี่ยผมนะครับจะพยายามนะครับผมลุยเนื้อเรื่องให้ติดอันดับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อที่จะได้รับรางวัลเศษการ์ดแอดการ์นะครับผมมาจำนวนห้าชิ้นเนาะเนี่ยวันที่สามผมก็ได้มาห้าชิ้นนะครับวันที่ห้าก็ได้มาห้าชิ้นและไฮไลท์เลยเนี่ยก็คือวันที่เจ็ดวันนี้นั่นเองนะครับถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยยังสามารถนะครับรักษานะครับผมเปอร์เซ็นต์การผ่านด่านที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปได้เนี่ยผมก็จะได้การ์ดเอ็ดการ์ระดับสีทองมาอีกสองใบเพื่อเพิ่มพลังรบให้กับ ไอ ดี ผมนั่นเองนะซึ่งตอนนี้ก็เหลือระยะเวลาอีกประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอันดับนะครับผมเปอร์เซ็นต์ในการลุยด่านของผมก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้คันว่าจะไปถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะมีแค่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟคนเดียวแหละเนาะที่น่าจะทำได้นะครับผมแต่เอาจริงๆเนี่ยสำหรับผมนะครับสายฟรีมาได้ไกลขนาดนี้ผมก็ค่อนข้างพอใจแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีมที่ผมใช้งานกันบ้างดีกว่าเนาะว่าผมเนี่ยใช้งานตัวละครอะไรบ้างนะครับก็มาเริ่มกันที่ตัวละครหลักของผมเลยเนาะผมก็เลือกเล่นเป็นสายอาชีพนักเวทหรือว่า mage นั่นเองนะครับซึ่งคลาสนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเล่นง่ายนะครับมี damage โจมตีที่รุนแรงมากๆแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวละครมันค่อนข้างบางไปนิดนะครับซึ่งเกมนี้นะครับถ้าใครเคยเล่นแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้อยู่เนาะว่าตัวละครหลักนะครับเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมดห้าอาชีพนะครับก็จะมีอาชีพนักเวทนะครับมีอาชีพนักดาบเนาะมีอาชีพนักธนูมีอาชีพโจรแล้วก็จะมีอาชีพ acolyte หรือว่านักบวชนะจะไม่มีอาชีพพ่อค้า merchant นะครับผมซึ่งเราสามารถเลือกได้ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับว่าเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเป็นอาชีพอะไรและผมเนี่ยก็เลือกเล่นเป็น magician หรือว่า mage นั่นเองนะครับ และหลังจากนะครับที่ผมเนี่ยเล่นได้ประมาณห้าวันนะครับก็คือเข้าสู่วันที่ห้าที่เกมเปิดเนี่ยผมนะครับก็สามารถลุยเนื้อเรื่องไปจนจบนะครับแผนที่การ์ดเฮมด่านสุดท้ายได้เนาะทำให้ผมเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นคลาสสองได้นะครับและสำหรับคลาสสองที่ผมเลือกเนี่ยก็จะเป็นอาชีพเสกนั่นเองนะครับผมก็คือตัวหลักเนี่ยผมกะว่าจะเอาไว้เป็นตัว damage รองนะครับเนื่องจากว่าในอนาคตเนี่ยเลเวลตัวละครเนี่ยมันจะขึ้นช้าลงเรื่อยๆนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับตัวละครที่เป็นลูกน้องของเราเนี่ยเราสามารถใช้ยาม่วงนะครับในการอัปเกรดเลเวลได้เนาะในอนาคตเนี่ยยังไงลูกน้องเลเวลก็แซงตัวหลักแน่นอนนะผมก็เลยเอาตัวรองนะครับเป็นอาชีพเสกนั่นเองนะครับต่อมาตัวที่สองนะครับก็จะเป็นอาชีพอะไรไม่ได้เลยนะครับนอกจากนักดาบเนาะและสำหรับคลาสสองที่ผมเลือกเล่นนะครับก็จะเป็นอาชีพ Paladin นะครับผมจะบอกว่า Paladin ก็คงยังไม่ใช่เนาะ Paladin มันเป็นของ high class นะครับก็จะเป็นอาชีพ Crusader นะครับผมสำหรับจุดเด่นของสายอาชีพนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นตัวรับตีนให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าสายแท้งนั่นเองเนาะ แล้วก็ต่อมาตัวที่สามนะครับผมก็ยังคงเลือกเป็นนักเวทนะครับผมและสำหรับคลาสสองที่ผมเลือกเล่นเนี่ยก็จะเป็นอาชีพ Wizard นะครับเนื่องจากว่าตัวหลักของผมเนี่ยมันเป็นอาชีพเสกอยู่แล้วเนาะตัวรองเนี่ยผมก็เลยเลือกเปลี่ยนเป็น Wizard นะครับเพื่อจะเอามาเป็นตัว damage หลักภายในทีมนั่นเองแล้วก็สำหรับตัวละครสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Acolyte หรือว่านักบวชเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยยังอยู่ที่เลเวลสามสิบแปดนะครับยังไม่สามารถเปลี่ยนอาชีพได้เนาะต้องอัปเกรดนะครับผมเลเวลให้ถึงเลเวลห้าสิบก่อนนะถึงจะเปลี่ยนอาชีพได้และสำหรับอาชีพที่ผมเลือกเนี่ยยังไงก็ต้องเป็น Priest แน่นอนนะครับเพราะว่าเราต้องการตัว support เนาะเอามาคอยใช้ skill buff นะครับเอามาคอยใช้ skill heal เพื่อช่วยทำให้ตัวละครในทีมเนี่ยยืนระยะได้นานขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวละครหลักที่ผมเล่นเนาะก็จะมีตัวหลักนะครับเป็นอาชีพเสกตัวรองนะครับก็จะเป็น Crusader เนาะแล้วก็จะเป็น Wizard นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็วางแผนเอาไว้ว่าจะเล่น Priest สำหรับอุปกรณ์สวมใส่นะครับก็จะมีแค่ Crusader ตัวเดียวนะครับที่ใช้อุปกรณ์ระดับสีม่วงครบทั้งหกชิ้นนะครับรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอาชีพเสกนะครับหรือว่าตัวละครหลักของผมเนาะก็เหลือแต่คาถาอย่างเดียวนะครับที่ยังเป็นสีฟ้าเช่นเดียวกันตัวละคร Wizard นะครับนี่ก็ขาดคาถาหมวกแล้วก็ผ้าคลุมเนาะส่วนนักบวชนะครับ Acolyte ก็เช่นเดียวกันขาดอาวุธหมวกผ้าคลุมนะซึ่งก็ค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆสบายๆนะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นตัวละครที่ผมเลือกใช้งานใน ไอ ดี นี้นั่นเองนะ เอาละต่อมาเราไปดูกันที่ด่านเนื้อเรื่องกันบ้างดีกว่านะครับว่าระยะเวลาเจ็ดวันตั้งแต่เซิร์ฟเปิดมาเนี่ยผมสามารถลุยด่านเนื้อเรื่องไปได้ไกลมากน้อยขนาดไหนนะครับนี่เลยนะครับสำหรับด่านเนื้อเรื่องตอนนี้เนี่ยผมก็เดินทางมาถึงแผนที่ Scorched Field นะครับผมไม่รู้ว่าอ่านผิดหรือเปล่านะครับ Scorched หรือเปล่านะครับผม <laughs> ก็ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงเนาะสำหรับตอนนี้เนี่ย ไอ ดี หลักหรือว่าทีมของผมนะครับก็มีความคืบหน้าในการผจญภัยหรือลุยด่านเนี่ยอยู่ที่อันดับ สิบแปด ของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับก็คือในเซิร์ฟเนี่ยมีกี่คนไม่รู้ล่ะแต่ผมเนี่ยอยู่อันดับที่ สิบแปด ของเซิร์ฟเลยนะนี่นะครับถ้าเราดูแบบแผนที่ใหญ่นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยก็คือราชอาณาจักรลูนมิดการ์ดเนี่ยผมเคลียร์จนหมดแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดินทางมาถึงเกาะที่สองแล้วนะครับผมก็มาอยู่ได้ประมาณนี้นะสำหรับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับตอนนี้เขาก็อยู่ที่แผนที่ Arc Basin นะครับผมอยู่ประมาณนี้นะครับผมตรงที่เป็นเลขหนึ่งเนาะก็เอาจริงๆส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างพอใจนะครับเพราะว่าสายฟรีแบบผมเนี่ยมาได้ไกลขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมไม่แย่เลยนะก็ค่อนข้างโอเคเลยเนาะโอเคนะครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันที่หอคอยกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยหอคอยของผมนะครับก็ไต่นะครับมาได้จนถึงชั้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย damage ยังไม่พอนะครับคือตัวแท้งเนี่ยยืนรับ damage ไหวนะครับแต่ว่าตัว damage ภายในทีมไม่ว่าจะเป็นเสกหรือว่า Wizard เนี่ย damage ยังไม่แรงพอที่จะสามารถจัดการมอนได้เนาะก็อย่างว่าแหละนะครับผมค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆในเมื่อมันเป็นเกมแนว idle นะครับยังไงเนี่ยเราก็ต้องเล่นกับระยะเวลาอยู่แล้วเนาะ นี่นะครับสำหรับอันดับหอคอยเนี่ยผมก็อยู่เป็นอันดับที่ สิบ ของเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับผมเอาละเดี๋ยวเราลองมาดูกันหน่อยดีกว่านะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมเนี่ยถึงติดอันดับต้นๆของเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าตัวละครนะครับผมที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าพลังนะครับก็ไม่ได้แบบเวอร์วังจนเกินไปเหมือนเซิร์ฟแรกๆนะครับเซิร์ฟแรกๆเนี่ยพลังไปกันที่ สามแสน สี่แสน ห้าแสน แล้วเนาะสำหรับเซิร์ฟที่ผมเล่นตอนนี้เนี่ยมันก็อยู่อันดับกลางๆนะครับผมผู้เล่นอันดับหนึ่งเนี่ยก็มีชื่อว่ารีแลกนะครับค่าพลังสูงสุดภายในเซิร์ฟเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน เนาะซึ่งก็ต่างจากผมประมาณเกือบๆ เก้าหมื่น นะครับผมซึ่งดูแล้วเนี่ยอาจจะมองเหมือนว่าห่างแต่ว่ามันก็ไม่ได้ห่างมากจนเกินไปนะก็ห่างกันประมาณหลักแสนนะครับผม ถ้าไปดูเซิร์ฟเวอร์อื่นๆเนี่ยห่างกันทิ้งประมาณ สองแสน สามแสน เลยนะก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนะครับอันดับของผมภายในเซิร์ฟนี้เนี่ยถึงค่อนข้างดีนั่นเองนะครับซึ่งโดยรวมเนี่ยผมก็ค่อนข้างพอใจมากๆเลยนะครับผมและด้วยตัวเกมเนี่ยมันเป็นแนว idle เนาะมันก็เลยไม่ค่อยกินเวลาชีวิตมากสักเท่าไหร่นะครับก็เลยทำให้ผมเนี่ยสามารถเล่นเกมนี้ได้สบายขึ้นนะครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยส่วนตัวนะครับตั้งแต่เล่นเกมแนว idle มาหลายๆเกมเนี่ยผมว่าเกม อาร์ โอ Idle เกมนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเนาะมีระบบอะไรให้เราเล่นค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับผมซึ่งว่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็น่าจะมาทำคลิปรีวิวให้ได้รับชมกันเรื่อยๆเนาะอันนี้เนี่ยก็แค่มาทักทายนะครับผมก็อย่างว่าแหละหายไปประมาณสามเดือนไม่รู้ว่าจะทำเกมอะไรดีนะครับเกมแรกเนี่ยก็เลยขอเอาเกมที่ผมรักมากที่สุดเนาะก็เป็นเกม Ragnarok นะครับซึ่งก็มาในเวอร์ชัน Idle ด้วยก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันที่ระบบประตูแห่งทางไกลกันบ้างดีกว่าเนาะหรือว่า dungeon สัตว์เลี้ยงนะครับสำหรับ dungeon นี้เนี่ยก็จะเป็น dungeon ที่เอาไว้ให้เราเนี่ยฟาร์มพวกอาหารสัตว์นะครับเพื่อเอามาทำการอัปเกรดเลเวลสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองซึ่งตอนนี้เนี่ย ไอ ดี ของผมนะครับก็สามารถเคลียร์ด่านไปได้แล้วทั้งหมดสามด่านนะครับผมก็เพิ่งจะผ่านด่านที่สามวันนี้เนี่ยเองนะครับจนมาถึงด่านที่สี่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ายอมแพ้นะครับเพราะว่าพลังทีมของผมมันก็ยังไม่ไหวจริงๆนะครับลุยไปได้แค่ประมาณ สี่ห้า ด่านเนี่ยก็แตกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอันดับกันสักหน่อยดีกว่าเนาะสำหรับอันดับของผมนะครับภายในเซิร์ฟก็อยู่อันดับที่สิบสามนะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสอันดับตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับขอแค่เล่นผ่านด่านได้เนี่ยผมก็พอใจแล้วนะครับผมเอาละครับไหนๆเนี่ยเราก็พูดมาถึงเกี่ยวกับระบบสัตว์เลี้ยงแล้วเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูหน่อยดีกว่านะครับว่าสัตว์เลี้ยงที่ผมมีทั้งหมดตอนนี้เนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวแรกเนี่ยผมก็เลี้ยงเป็นออกฮีโร่นะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าดีมากๆนะครับและผมก็โชคดีมากๆเช่นเดียวกันที่สุ่มได้มาเนาะซึ่งออกฮีโร่ตัวนี้เนี่ยผมสุ่มได้นะครับจากการเปิดกล่องกิวรายวันนะก็คือเปิดกล่องกิวนะครับผมแล้วมันก็ได้เป็นไข่สีทองพอผมเปิดไข่สีทองมาเนี่ยมันก็กลายเป็นออกฮีโร่ตัวนี้นั่นเองเนาะก็ต้องบอกว่านอกจากจะวางแผนดีแล้วเนี่ยก็ยังมีดวงอีกนะครับ ต่อมานะครับสัตว์เลี้ยงตัวที่สองนะครับผมก็เป็นเจ้าเสือเอ็ดการ์เนาะสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยผมก็ได้ฟรีมาจากกิจกรรม login เจ็ดวันนะครับแล้วก็ตัวที่สามก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นน้องมูลไลเนาะก็ได้มาจากกิจกรรม login เจ็ดวันเช่นเดียวกันนะครับต่อมานะครับสัตว์เลี้ยงระดับสีทองตัวที่สี่นะครับก็จะเป็นเจ้าแกนเปโกะตัวนี้นะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่อยากได้เลยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมได้มาจากการสุ่มนะครับผมกาชาสัตว์เลี้ยงครบห้าสิบครั้งนะมันก็เลยการันตีมาเป็นเจ้านกตัวนี้นั่นเองนะครับบอกเลยว่า skill ค่อนข้างไร้สาระมากๆเลยนะครับแต่บางคนก็อาจจะชอบก็ได้นะส่วนตัวที่ห้านะครับก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆวันนี้เลยเช่นเดียวกันนะครับผมก็ได้มาเป็นเจ้าหมีม่วงตัวนี้นะครับผมก็คือผมเนี่ยหลังจากนะครับที่ทำการสุ่มกาชาครบห้าสิบครั้งไปแล้วหนึ่งรอบเนี่ยผมก็ได้ทำการสุ่มเพิ่มไปอีกสิบครั้งนะครับก็ได้เจ้าตัวหมีม่วงมานี่แหละนะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยเจ้าหมีม่วงถามว่ามันแย่ไหมผมว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะแต่ว่าผมก็ไม่อยากใช้เท่าไหร่นะครับตอนนี้เนี่ยก็วางแผนอยู่นะครับว่าเดี๋ยวเนี่ยจะทำการเก็บสะสมตัวอักษรนะครับไม่ใช่กิจกรรมนี้นี่กิจกรรมนี้นะครับเก็บสะสมตัวอักษรนะครับครบอย่างละหกสิบชิ้นเนี่ยผมนะครับก็จะเอามาแลกเจ้าสัตว์เลี้ยงโกลเด้นบัคหรือว่าเจ้าแมงทองนั่นเองเนาะก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็สามารถแลกแล้วก็เอาไปใช้งานได้นะครับ skill ก็ไม่ได้แย่อะไรเลยแถมยังเป็นระดับสีทองอีกต่างหากนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ผมมีใช้งานตอนนี้นะครับก็เลือกใช้กันไม่ถูกเลยนะครับว่าจะใช้ตัวไหนดีเพียงแต่ว่าตัวที่มันมีหลายๆตัวเนี่ยมันก็อาจจะเอามาใช้ประโยชน์ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นั่นเองนะเอาละครับและแล้วตอนนี้นะครับเวลาที่ผมรอคอยก็มาถึงแล้วเนาะสำหรับกิจกรรมฤดูการรับสมัครนะครับหรือว่ากิจกรรมลุยด่านเนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในช่วงเจ็ดวันแรกเนาะสังเกตดูนะครับในช่องจดหมายเนี่ยตอนนี้ก็มีของรางวัลส่งเข้ามาให้ผมแล้วนะครับนี่เห็นไหมผมได้การ์ดเอ็ดการ์ระดับสีทองมาฟรีๆอีกสองใบนะครับผมนี่เราก็กดรับไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูกันสักหน่อยดีกว่านะครับหลังจากที่ผมเอาการ์ดไปใส่ให้กับตัวละครแล้วเนี่ยค่าพลังของตัวละครผมนะครับจะสามารถดันไปถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะนี่อันนี้ก็ใส่เป็นเอ็ดการ์นะครับ ก็จะเอาไปใส่ให้ตัวนักดาบนะครับผมเพราะว่ามันก็ได้พวก P Defense อะไรพวกนี้นะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยการ์ดเอ็ดการ์สามารถเอาไปใส่ให้กับทุกตัวละครได้เลยนะเพราะว่ามันบวกพลังชีวิตค่อนข้างสูงนะครับมี M Defense นะครับผมทำให้โดน damage เวทเบาลงนะครับมีค่าหลบหลีกแล้วก็มีค่าป้องกันเพิ่มขึ้นมาเนาะ เอผมจะเอาไปใส่ให้ตัวไหนดีนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเอาไปใส่ให้น้อง mage ก่อนแล้วกันนะครับผมนี่ใส่ให้น้องวิสาดนะแล้วก็ตอนนี้ผมเหลือการ์ดมูลไลท์เนาะก็สบายๆนะครับเอาไปใส่ให้วิสาดเช่นเดียวกันเดี๋ยวรอลุยด่านหอคอยไปเรื่อยๆก่อนนะครับให้มันปลดล็อกการ์ดช่องที่สี่ก่อนเนี่ยผมค่อยเอาไปไล่ใส่ให้ครบอีกทีนะ โอเคนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็ดันค่าพลังรวมมาได้ประมาณ หนึ่ง แสนเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับผมก็ผิดคาดไปนิดหน่อยนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าอยากจะดันให้มันถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ แต่ว่าพอเอาจริงๆเนี่ยมันก็ไปไม่ถึงนะครับ อ้าว มีโอกาสไปถึงอยู่นะครับ นี่เราโชคดีนะครับ มาเจอเพื่อนใช้สัตว์เลี้ยงตัวที่เราขาดพอดีนะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเพิ่มพลังนะครับ เห็นไหม พลังเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เราก็ต้องหมั่นเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับ เผื่อว่าเพื่อนเรามีสัตว์เลี้ยงตัวที่เราขาดไปเนี่ย เรานะครับก็สามารถเอามาใส่ตรงนี้นะครับ เพื่อรับบัฟพลังพิเศษได้เนาะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้นะครับก็สำเร็จแล้วนะครับ ไอ ดี สายฟรี เจ็ด วันของผมนะครับ ก็สามารถดันค่าพลังได้ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แล้วนะครับผม โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่ค่อนข้างน่าพอใจมากๆเลยนะครับ โอเคเนาะก็สำหรับ ไอ ดี สายฟรี เจ็ด วันเนี่ยก็ตัดจบเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูระบบอันนี้หน่อยแล้วกันนะครับ ตัวเทพีนะครับผมเนื่องจากว่ามันก็มีสินค้าให้เราแลกค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแล้วกันว่ามันมีไอเทมอะไรเนี่ยที่สายฟรีควรจะแลกเอาไว้บ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เหลือระยะเวลาอีกแค่ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงเท่านั้นเอง ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้นะครับผมทำเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะทำการอัดคลิปใหม่ต่อเนื่องเลยนะครับผม และก็เหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม channel สายฟรีช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับ ยังไงเนี่ยก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้เนี่ยก็ตั้งใจว่าจะพยายามกลับมาทำคลิปให้มันต่อเนื่องขึ้นนะครับ ซึ่งช่วงระยะเวลาที่หายไปเนี่ยก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเวลาจริงๆเนาะ ตอนนี้เนี่ยก็พยายามจะหาเวลามาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆนะ เพื่อที่ว่าผู้เล่นสายฟรีเนี่ยจะได้เล่นเกมสนุกกันมากขึ้นนั่นเองนะ